มาช็อตต่อไปหลังจากที่เราทำการใส่บาตรตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สะพานมอญสังขละบุรี อีกหนึ่งจุดที่ทางชุดเรดี้นะครับเขาบอกว่าอย่าเข้าไปเหลือเกินคือร้านป้าหยิน ซึ่ง ร้านเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านนะครับเดินทางมาหนึ่งในนั้นคือพี่วิทยาแสงสว่าง ผมก็บอกฮู้หรอก เลดี้เป็นคนบอกว่าใครมานะ
พี่วิทย์มาเห็นพี่วิทย์มาจะตามรอย
พี่วิทยา แสงสว่างเพราะว่าเวลาแกมาแกจะมากินที่นี่ เราก็ตามมา
ครับ
สั่งอะไรจ๊ะ
พี่วิทย์เอาอะไรคะ
อะไรติดหน้า อันนี้คืออะไรคะ
โจ๊ก
โจ๊กเหรอ
กับน้ำยาหยวก น้ำยาหยวก
อารมณ์มันเหมือนผมไปเที่ยวหลวงพ่อบางเลยเฮ้ย คล้ายๆครับ อันนี้คืออะไรจ๊ะ
น้ำยาหยวกค่ะ
น้ำยาหยวกเหรอ
น้ำยาหยวก
นมเส้นน้ำยาหยวกเหรอ
ใช่
อ๋อ
ขนมจีนน้ำยายุกล้วยอาหารพื้นเมืองมอญ ร้านป้าหยินกับแบบนี้แหละ
ต้องมากินที่นี่เท่านั้น
<laughs> มีทั่วไป
นี่กะ บ่ได้แม่เราต้องมากินที่ของมาเลยกะต้นตำรับมันกันเนาะ
ใช่ นี่แหละต้นตำรับ
วันนี้เรามากินต้นตำรับแล้วนะครับ ของมอญเปิ้ล นี่ไง
ครับมาที่
ทุกพี่เอาอะไรอ่ะ
นี่ต้องนี่เลยครับแกงฮังเลครับแกงฮังเลหมูนะครับ
อ๋ออันนี้คือเกฮังเล
ครับ ครับ
ในสไตล์ของกาญจนสังขบุรี
ใช่ใช่ครับที่ไม่เหมือนกับทางเหนือเท่าไหร่นะ
แม่นอันนี้ผมบอกคนเหนือผมบอกคนเชียงใหม่
ครับผม และที่นี่เด็ดมากครับพี่ต้อมนี่เลยน้ำยาหยวกครับ
นี่แหละ
เนี่ยน้ำยาหยวกคือใครมาสังขละแล้วไม่ทานอันเนี้ยนะคุณมาไม่ถึงนะ
อ่ะฮะ
อันนี้เป็นสูตรเด็ดเลยที่นี่นะครับ
เขาเอาไปใส่ขนมจีนเลยว่ะขนมจีนขนมเส้น
ครับ แต่ที่บ้านเรานี่ต้องต้มให้หมูนะ
ใช่
แต่ที่นี่เนี่ยที่นี่เลยสูตรเด็ดสูตรเด็ด
มาเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
นี่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบโอ้ผมนี่ชอบมากเรื่องกินเนี่ย ไข่ตะ เอาบรรยากาศนะครับเพื่อกับพี่น้องได้ดู นะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาแอวสังขบุรีสะพานมอญนะครับก็ อาจจะเป็น guideline เล็กๆน้อยๆที่ผมทำการถ่าย record วิดีโอไว้หลายท่านอาจจะมาแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังแบบมีโอกาสได้มาก็นั่งดูคลิปไปก่อนนอกแล้วก็หาโอกาสเดินทางมานะครับ หาโอกาสเดินทางมาแอวมาเที่ยวนะครับมาดูด้วยตาตัวเก่า กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งผมต้อมกระชายดำ เดินทางมาแล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นแล้ว โอเคครับ โอ้ยพ่อใหญ่ กินข้าวแล้ว
ครับ
พ่อใหญ่กินอะไร
โจ
แหมตะกี้ไม่ได้กินข้าวเงียบเลยมึง <laughs>
สบายดีนะครับ
พ่อไปสั่งข้าวยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เมนูนี้นะครับเป็น signature ของที่นี่ป้องฮ้องว่า พี่กิต
ขนมจีนน้ำยา
ป้องน้ำอย่างเหรอ น้ำหยวก
น้ำยาหยวกครับน้ำยาหยวก
น้ำยาหยวกอันนี้ไปใช้หยวกทำนะ น้ำยาหยวกจะประมาณไหน มันหอมอ่ะหอมไหมวะ
ลองกินนะครับลองดูครับ
หอม
มันเหมือนทาง
น้ำยาหยวก
ลองดู เอาเลยเอาเลย ไม่ถือไม่ถือ
อยากกิน
ลองชิมลองชิม
เหมือนอ่อม
อธิบายไม่ถูก
เหมือนอ่อม
แต่ถามว่าลำก็ลำ มันลำแบบ
ก็บอกแกงฮังเล
อารมณ์หยวกอ่ะ
ตักเลยครับตักนั้นเลย
มีอันหนึ่งเพราะเขามาแกงฮังเล แต่ว่าแกงฮังเลเนี่ยมัน มาเหมือนฮังเลเหมือนตังบ้านเฮามันมาเหมือนแกงฮังเลตังเหนือ
ฮังเลบ้านเฮามันจะ
นี่คือแกงฮังเล ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ถ้าฮังเลบ้านเราจะข้น
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแกงฮังเลตอนนี้ไปจะใสๆนะครับ
ๆถ้าเกิดยกไปทาง
ผม อันนี้คือแกงฮังเล สังขบุรี มันเหมือนแกงอ่อมว่ะ ว่าเหมือนเนาะ เอออันนี้คือรวมความเห็นมาเลย มันเหมือนแกงอ่อมบ้านมันเหมือนแกงอ่อมบ้านเฮา แกงอ่อมมันแหละ
ที่เนี่ยมา
เดี๋ยวผมไปซัดน้ำหยวกต่อ
กับพม่านะครับมาถึง
ระหว่างที่เราเดินทางไปแอลเวียงแหงเนาะ อาหารที่เวียงแหงจะเป็นน้ำยางหนึ่งเมื่อก่อนเวียงแหงเนาะ เออเนาะ อ๋อเวียงแหงมันเป็นชาวไต เมื่อก่อน ทางเวียงแหงมองอ่ะทางเวียงแหงมันเป็นทางไตไงแต่อันนี้เป็นมอญ มาเมืองกันครับมาเมืองนั้น เห็นไหม ถ้าเขาเข้าไปทางเวียงแหงมาน้อง จะเป็นอย่างหนึ่ง จะเป็นพี่น้องชาวไทย ทางเวียงแหง
พระองค์ใหญ่ก่อนพระองค์ใหญ่เสร็จแล้วมา
เนี่ยบรรยากาศนะครับ
พ่อธรรมะ
รถยนต์ขึ้นได้
ได้หมดเลยได้หมดเลย แล้วก็